รถตู้หน่วยงานปลดระวางมีเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ กับ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบแปด กับค่างวด หนึ่งหมื่นสี่พัน ตลอดสัญญา สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถตู้เข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถตู้หน่วยงานปลดระวางนะคะ พี่ๆใครที่ตามหารถตู้มือสองนะคะ ต้องมาที่น้องฝนเท่านั้นนะคะ เรามีรถตู้ให้เลือกเยอะมากเลยค่ะพี่ๆของน้องนะคะ กับคันนี้เลย Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ค่างวด หนึ่งหมื่นสี่พัน ตลอดสัญญา ใครที่ตามหารถตู้ค่างวดถูกๆนะคะ น้องฝนแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ด้วยนะ ได้เป็นเบาะหนัง สามแถว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ คันนี้นะคะ ตัวรถน้องจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม มีตราสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ดวงไฟนะคะ ไฟไฮโดรเจน ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ สอง จุดนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ ของน้ำฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ สอง ปี สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ อ่ะ ด้านข้างกันบ้างค่ะ กระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์นะคะ ยางนะคะ ก็เป็นยางใหม่ยางของ Maxxis นะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขอบ สิบห้า ค่ะ แม็กแต่งมาให้เรียบร้อยทั้ง สี่ล้อเลยนะคะ พี่ๆ คันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ โชคดีมาก เพราะว่ารถสภาพสวยมากค่ะพี่ อ่ะ เดี๋ยวตามน้ำฝนมาชมภายในรถกันดีกว่านะคะ นี่เลยขออนุญาตแกะให้ดูเม็ดอาร์ตกันนะคะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เรียงตัวกันได้อย่างสวยงามเลยนะคะ รับประกันค่ะว่ารถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนค่ะพี่มั่นใจได้นะคะ มาออกรถกับน้ำฝนนะคะ เรามีตรวจเช็คให้มากกว่า ห้าร้อย จุดเลยนะคะ มีทั้ง Cool Inspection และ Teacher เป็นบริษัทนอกที่บริษัทเสรีไทยนำเข้ามาตรวจเช็คนะคะ ว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมนะคะ หากลูกค้าซื้อไปนะคะ ตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนค่ะ ในส่วนของตัวน็อตที่แผงประตูด้านซ้ายนะคะ ตัวน็อตยังคงสภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะคะ ยังเห็นจุดแต้มสีอยู่เนาะรับประกันค่ะว่าไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูมาแต่อย่างใดนะคะ รถคงสภาพสวยมากค่ะ นี่เลยให้เห็นกันแบบชัดๆทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ มั่นใจได้ค่ะ มาออกรถที่บริษัทเสรีไทย คุณได้รถสวยรถดีและรถมีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะอ่ะ มาค่ะ มาต่อกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้าง น้องฝนขออนุญาตเข้าไปด้านในนะคะ นี่เลยสำหรับ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนัง สาม แถว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ในส่วนของเบาะนะเป็นสีเบจนะคะ มีพนักพิงมาให้ทุกที่นั่งนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ มีเบลต์มาให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ พี่ระบบความปลอดภัยของเขาคือดูดีมากแน่นหนามากเลยค่ะพี่นี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์มีอะไรมาให้บ้าง มีลำโพงมาให้ สี่ จุด มีช่องแอร์มาให้นะคะ ทุกช่องเลย มีผ้าม่านมาให้ครบนะคะ มีถังดับเพลิงมาให้นะคะ นี่ และที่สำคัญมีหน้าจอทีวีมาให้ด้วยนะคะพี่ๆใช้งานได้ปกตินะคะนี่กดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ ดูหนังฟังเพลงนะคะเดินทางไกลนะคะรับนักท่องเที่ยวเปิดคาราโอเกะอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ดูหนังได้นะคะอ่ะไม่อยากดูหนังไม่อยากฟังเพลงก็เก็บพับ ตรงนี้ได้เลยนี่เลยนะคะและมาซื้อกับน้ำฝน รถยนต์มือสองนะคะรถตู้เนาะนี่ก็จะได้ในส่วนของคอนโทรลกลางตรงนี้ไปด้วยนะคะมีลายไม้มาดูดีมาก ดูดีมากเลยมีที่วางแก้วน้ำให้นะคะอ่ะตรงนี้มีอะไรมาให้บ้าง ในส่วนอุปกรณ์นะคะก็มีแม่แรงประแจก็มีมาให้ครบนะคะนี่ใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าและที่สำคัญนะคะนี่เลยนะคะเห็นไหมมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี มาให้นะคะก็คือชาร์จแบตโทรศัพท์นั่นเองค่ะถึงสองช่องเลยนะคะใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆอ่าคุ้มมากใครได้คันนี้ไปนะคะโชคดีสุดๆเลยนะคะด้านล่างนะคะพี่ๆมีพรมมาให้ด้วยค่ะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะนี่เลย อ่ะเห็นได้ชัดมันจะเป็นสีดำๆเนาะ โอเคงั้นฝนขออนุญาตออกไปข้างนอกนะคะ อ่ะขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้พี่ๆดูกันดีกว่าเนาะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะเรียงตัวกันได้อย่างสวยงามมากรับประกันว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะเม็ดอาร์ตก็ยังคงสภาพสวยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ รับประกันว่ารถที่ร้านนะคะรถทุกคันเนาะรถที่ร้านทุกคันที่น้องฝนรีวิวที่น้องฝนเอามาขายให้พี่ๆดูนะคะทุกคันนะคะเรามีการตรวจเช็คให้นะคะมากกว่าห้าร้อยจุดเลยค่ะอ่ะตรงนี้นะคะก็ยังเห็นสติกเกอร์อยู่เนาะเดิมๆจากป้ายแดงนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะนะคะพี่สภาพคงสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตก็ยังคงสภาพสวยตัวน็อตก็ยังคงสภาพสวยนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะยังมีสติกเกอร์ติดจากป้ายแดงอยู่นะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะของ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบแปด นะคะนี่เลย Toyota สัญลักษณ์ Toyota ก็อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะดวงไฟนะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกก็ใช้งานได้ปกตินะคะไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะอ่าด้านบนนะคะมีที่ปัดน้ำฝนนะคะมีกระจกมองหลังมาให้มีไฟเบรกมาให้สภาพพร้อมการใช้งานค่ะพี่ๆสังเกตได้ว่าทำไมตรงนี้มีสติกเกอร์สติกเกอร์ตรงนี้นะคะก็คือเปิดประตูตรงนี้ได้เลยค่ะอ่านี่เลยนะจ๊ะ สำหรับด้านหลังนะคะพื้นที่เหลือเยอะมากกว้างขวางมาก เพราะว่าคันนี้เป็นสามแถวสิบเอ็ดที่นั่งก็มันยังเหลือพื้นที่ตั้งกระเป๋าได้ตั้งของได้นะคะเหลือพื้นที่เยอะเนาะ นี่มีพรมมาให้นะคะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากมีถังดับเพลิงมาให้ครบเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะตัวน็อตเม็ดอาร์ตยังคงสภาพสวยนะคะไม่มีการชนหลังมาไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูด้านหลังมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ตัวน็อตไม่มีรอยแกะแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะยังคงสภาพสวยเดิมจากป้ายแดงนะคะ ใครที่ได้คันนี้นะคะน้องฝนถือว่าโชคดีสุดๆเลยค่ะพี่รถที่น้องฝนเอามารีวิวรถทุกคันนะคะรถสวยสภาพเกรด เอ ทุกคันเลยค่ะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะรับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถที่ร้านไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันค่ะ อ่าด้านหลังสภาพสวยงามอยู่นะคะ ปิดก็ง่ายไม่หนักนะคะพี่ไม่หนักนะคะเพราะน้องฝนก็เป็นผู้หญิงก็สามารถปิดได้ปกติเลยนะคะอ่ะมาต่อด้านข้างกันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะ อ่ะมาค่ะ น้องฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูนะคะเม็ดอาร์ตเรียงตัวได้สวยงามนะคะเม็ดอาร์ตกลมมาก ยังเห็นได้ชัดอยู่นะยังเห็นได้ชัดอยู่นะ นี่เลยรับประกันว่ารถไม่มีชนอย่างแน่นอนค่ะ สภาพคงสวยงามนะคะ ตัวน็อตนะคะที่แผงประตูด้านขวานะคะก็ยังคงสภาพสวยงามนะคะตัวน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูด้านในนะคะ สติกเกอร์นะคะก็ยังเดิมๆจากป้ายแดงนะคะไม่มีรอยแกะแม้แต่นิดเดียวไม่มีรอยแงะเลยนะคะพี่ยังคงสภาพสวยงามนะคะ อ่ะสำหรับด้านในนะคะของตัวรถฝั่งคนขับนะคะเบาะไม่มีรอยขาดนะคะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะสภาพเบาะยังใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆคันนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของเกียร์ธรรมดาหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ใช้ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ภายในก็สะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดข่วนนะคะใช้งานได้ปกติอยู่นะคะพี่ๆสภาพคงสวยงามนะคะตัวน็อตก็ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะยังเห็นจุดแต้มสีนะคะเดิมๆจากป้ายแดงค่ะไม่มีการเปลี่ยนแผงประตูมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ อ่ะมาต่อในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันบ้างค่ะ นี่เลยสำหรับห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถนะคะสะอาดสะอ้านมากค่ะยังเห็นจุดแต้มสีเดิมๆจากป้ายแดงยังเห็นตัวน็อตเดิมๆจากป้ายแดงน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะมั่นใจได้ค่ะใครที่ได้ซื้อรถมือสองกับน้องฝนไปนะคะรถตู้คันนี้นะคะมั่นใจได้ว่ารถสวยรถเกรด เอ อย่างแน่นอนค่ะก่อนออกรถนะคะจะมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่าสามสิบจุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ นี่แผ่นมอกก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะไม่มีรอยแกะเลยนะคะ และด้านบนในส่วนของ ฝากระโปรงนะคะ ตัวน็อตด้านขวาก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ เม็ดอาร์ตก็ยังคงสภาพสวยงามนี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ ยังคงสภาพสวยนะคะ ยังเห็นรอยเล็บน้องฝนไหม เห็นอยู่นะคะ พี่ยังเห็นรอยเล็บน้องฝนอยู่นะจ๊ะอ่ะด้านซ้ายกันบ้างค่ะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ พี่ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาอย่างแน่นอนค่ะ สภาพคงสวยงามนะคะ ใครที่สนใจรถตู้คันนี้นะคะ รถสวยมากมามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ นี่จุดจุดสำคัญเลยนะคะของการซื้อรถนะเราก็ต้องดูห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้ทำเครื่องมาไหมจุดเต็มสียังคงสภาพเดิมไหมมาค่ะพี่ๆน้องฝนกล้าเปิดให้พี่ๆดูเลยนะคะ มาดูเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ห้องเครื่องของรถตู้คันนี้นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายของคนขับนะคะ คนนั่งข้างนั่นเองค่ะนี่ห้องเครื่องยังคงสภาพสวยงาม ไม่มีการยกเครื่องมา ไม่มีการทำเครื่องมาแต่อย่างใด จุดแต้มสีเดิมๆจากป้ายแดง ตัวน็อตเดิมจากป้ายแดง ไม่มีรอยแกะรอยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะคะ สภาพคงสวยงามนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ สองปี สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ แผ่นเพจก็ยังคงสภาพสวยงามนะคะ ไม่มีการชนมาอย่างแน่นอน แผ่นเพจสภาพสวยมาก ใหม่กิ้งเลยนะคะพี่ๆ ใครที่สนใจรถตู้คันนี้นะคะ รีบๆเลยรีบตัดสินใจมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ ใครเร็วใครได้นะคะเออใครที่สนใจรถตู้ Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้กับค่างวด หนึ่งหมื่นสี่พัน ตลอดสัญญา สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ของน้ำฝนมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะเดือนนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะ จองวันนี้นะคะขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนั่นเองค่ะ และมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ปรึกษากันได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ